โรงเรียนชุมชนโนนหันวันครูยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ ห้า จากสำนักงานงานรับรองมาตรฐานและการประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน สมศ โรงเรียนชุมชนโนนหันวันครู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สี่ร้อยยี่สิบ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ยี่สิบสี่ คน ปัจจุบันบริหารงานโดยนายสุขวัฒน์เทพปิน ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางวิรยาบ้านเหล่า รองผู้อำนวยการโรงเรียน มาตรฐานและตัวชี้วัดของการประเมินคุณภาพภายนอก ระดับประถมวัย มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กประถมวัย โรงเรียนชุมชนโนนหันวันครูได้ส่งเสริมให้เด็กมีความพร้อมตามพัฒนาการทั้ง สี่ ด้าน หนึ่ง ด้านร่างกาย เด็กประถมวัยทุกคนมีร่างกายเจริญเติบโตตามวัย และมีสุขนิสัยที่ดี เจริญเติบโตสมวัย สุขภาพแข็งแรง มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ของกรมอนามัย ดูแลความปลอดภัยของตนเอง หลีกเลี่ยงสภาวะที่เสี่ยงต่อโรค และมีกล้ามเนื้อใหญ่และกล้ามเนื้อเล็ก แข็งแรง ใช้งานอย่างคล่องแคล่ว และประสานสัมพันธ์กันครูปฐมวัยทุกคนใช้เทคนิคการสอนที่เน้นการปฏิบัติจริง และเน้นการเรียนปนเล่น จัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านกิจวัตรประจำวัน และ หก กิจกรรมหลัก เด็กได้ดื่มนมและรับประทานอาหาร ตามหลักโภชนาการ สอง ด้านอารมณ์จิตใจ ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจ ให้เด็กมีสุขภาพจิตดีและมีความสุข ชื่นชมและแสดงออกทางศิลปะ ดนตรีและการเคลื่อนไหว แสดงอารมณ์ได้เหมาะสมกับวัย มีคุณธรรมจริยธรรม มีจิตใจที่ดีงาม มีวินัย มีความรับผิดชอบ ซึ่งเด็กได้รับการส่งเสริมพัฒนาการผ่านการทำกิจกรรมหลัก หก กิจกรรมได้เป็นอย่างดี สาม ด้านสังคม ส่งเสริมให้เด็กมีทักษะชีวิตที่ดี และปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รู้จักช่วยเหลือตนเอง รู้จักการเคารพสิทธิผู้อื่น ปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม รักธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม และความเป็นไทย รู้จักช่วยเหลือแบ่งปัน ทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข โดยเรียนรู้ผ่านกิจวัตรประจำวันและ หก กิจกรรมหลัก สี่ ด้านสติปัญญา โรงเรียนดำเนินการจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบเรียนปนเล่น ได้สืบเสาะค้นคว้า วางแผน และได้ลงมือปฏิบัติผ่านกิจกรรมหลัก หก กิจกรรม เพื่อส่งเสริมพัฒนาการด้านสติปัญญา ได้เรียนรู้สร้างสรรค์ผลงาน และใช้ภาษาสื่อสารได้เหมาะสมกับวัย มีความสามารถในการคิดที่เป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ มีจินตนาการ และมีความคิดสร้างสรรค์ และมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ และมีความสามารถในการแสวงหาความรู้ได้เหมาะสมกับวัย มาตรฐานที่ สอง การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กประถมวัย โรงเรียนมีการกำหนดเป้าหมายวิสัยทัศน์และพันธกิจของสถานศึกษาไว้อย่างชัดเจน มีองค์ประกอบที่สำคัญเพื่อที่จะขับเคลื่อนการศึกษาระดับประถมวัยได้แก่ การพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพเด็กรอบด้าน ตามหลักสูตรการศึกษาประถมวัย การจัดการศึกษามีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น พิจารณาจากพื้นฐานตามวัยและประสบการณ์ของเด็ก โดยเป็นหลักสูตรที่มุ่งพัฒนาเด็กครบสี่ด้าน ทั้งด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา เพื่อให้เด็กมีความสุขในการเรียนรู้ มีการพัฒนาครูและบุคลากร ให้มีศักยภาพ โดยให้ผู้มีส่วนร่วมทุกฝ่ายได้มีบทบาทในการมีส่วนร่วมการจัดการศึกษา และมีการประสานความร่วมมือในการพัฒนาเด็กเต็มศักยภาพ มีการจัดครูให้เพียงพอกับชั้นเรียน ส่งเสริมและสนับสนุนให้บุคลากรเข้ารับการอบรมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งส่งผลให้ครูด้านประถมวัยทุกคน ล้วนมีความรู้ความสามารถในการวิเคราะห์และออกแบบหลักสูตรสถานศึกษาประถมวัย มีทักษะในการจัดประสบการณ์และการประเมินพัฒนาการเด็กเป็นรายบุคคล มีประสบการณ์ในการออกแบบการจัดกิจกรรม ทักษะการสังเกตและการปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเด็ก จัดสิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็นซึ่งเอื้อประโยชน์และอำนวยความสะดวกต่อการพัฒนาการเด็กตามบริบทของโรงเรียนคือจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพให้สะอาดปลอดภัยและเป็นระเบียบ จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการเพื่อการเรียนรู้และยังสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองชุมชนและหน่วยงานภายนอก มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์เรียนรู้เด็กประถมวัยได้จัดการศึกษาประถมวัยมุ่งเน้นความสำคัญของการพัฒนาการในทุกๆด้าน ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญา มีความรู้คุณธรรม จริยธรรม และวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต ครูมีความรู้และสามารถออกแบบหน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ เพื่อการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ที่เหมาะสมกับวัย ซึ่งเป็นการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เด็กประถมวัยสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีสุข ภายใต้คำว่าเก่งดีมีสุข ซึ่งครูปฐมวัยได้จัดประสบการณ์ในรูปแบบบูรณาการการเรียนรู้แบบเรียนปนเล่น เพื่อให้เด็กได้ประสบการณ์ตรง เกิดการเรียนรู้และมีพัฒนาการครบทุกด้าน ซึ่งสามารถยืดหยุ่นได้ตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับหลักสูตรประถมวัย มีการใช้สื่อและเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับวัย จัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่ครอบคลุมพัฒนาการในทุกๆด้านให้เหมาะสมกับวัย ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน การประเมินพัฒนาการของเด็กประถมวัย จากการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ และการจัดกิจวัตรประจำวัน โดยเครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย เช่น การสังเกต การสัมภาษณ์ ตรวจชิ้นงานครูประเมินพัฒนาการของเด็กอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการประเมินพัฒนาการเด็ก และได้นำผลการประเมินพัฒนาการมาเป็นข้อมูลในการนำไปพัฒนาศักยภาพของเด็ก ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ตัวชี้วัด หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา นักเรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา สามารถประยุกต์ใช้ทั้งความรู้ทักษะและเจตคติ ในการพัฒนาการเรียนรู้ การแก้ปัญหา การปรับตัวให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง และการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม นักเรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร การคิดคำนวณ และมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแก้ปัญหา โรงเรียนได้จัดโครงการและกิจกรรมเพื่อส่งเสริมความสามารถนักเรียนดังนี้โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทยระดับประถมศึกษา โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ กิจกรรมนำนักเรียนเข้าแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน กิจกรรมนำนักเรียนเข้าแข่งขันวิทยาศาสตร์นานาชาติ กิจกรรมนำนักเรียนเข้าร่วมแข่งขัน เอ แมท Crosswords และคำคม โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กิจกรรมติวเพื่อพัฒนาผลการทดสอบระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต โครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน กิจกรรมภาษาไทยวันละคำ กิจกรรมสำนวนไทยวันละคำ กิจกรรม English Today กิจกรรมภาษาจีนวันละคำ โครงการเข้าค่ายวิชาการ โครงการเปิดรั้วสู่ชุมชน Open House โครงการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โครงการเด็กเก่งเด็กดีมีที่เรียน โครงการทักษะชีวิต โครงการเศรษฐกิจพอเพียง โครงการทัศนศึกษา โครงการกิจกรรมวันสำคัญ โครงการโรงเรียนคุณภาพ ห้องเรียนคุณภาพ ตัวชี้วัด หนึ่งจุดสอง ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา นักเรียนมีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีวินัยใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทย และมีจิตสาธารณะ รวมทั้งมีจิตสำนึกที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีคุณธรรมจริยธรรม มีความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม ให้ความสำคัญต่อการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น สิ่งแวดล้อม ประเพณีวัฒนธรรมไทย ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพ และมีความพร้อมใช้ชีวิตในบริบทต่างๆของการเป็นพลเมืองโลก โครงการส่งเสริมสุขภาพและความปลอดภัยในโรงเรียน โครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการออมทรัพย์ โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน โครงการวันสำคัญ โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมเรียนรู้กับครูแด ตัวชี้วัด หนึ่งจุดสาม ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ด้วยตนเอง ผ่านกระบวนการคิดตามความสนใจ ความถนัด ด้วยวิธีการและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย สามารถประเมินการเรียนรู้ของตนเองได้ โครงการประชินนิเทศนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และบัณฑิตน้อย โครงการทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ โครงการประชาสัมพันธ์โรงเรียน กิจกรรมชุมนุม มาตรฐานที่สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัด สองจุดหนึ่ง วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา สถานศึกษามีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ ค่านิยม โดยมีผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายทั้งภายในและภายนอก มีส่วนร่วมและมีผลการดำเนินงานของโครงการ กิจกรรมที่เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด และเป็นแบบอย่างที่ดี ดังที่ได้ระบุไว้ในแผนพัฒนาคุณภาพ แผนปฏิบัติการประจำปี และสะท้อนให้เห็นผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา ตัวชี้วัด สองจุดสอง นโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงานสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ สถานศึกษากำหนดนโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงานที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา มีการบริหารงานอย่างมีส่วนร่วมระหว่างครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง สามารถวัดความสำเร็จได้ มีการประเมินกลยุทธ์การบริหารเพื่อพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยมีการนำผลการประเมินคุณภาพภายในและการประเมินคุณภาพภายนอกครั้งก่อน มาเป็นส่วนหนึ่งในการปรับปรุงพัฒนาตามข้อเสนอแนะอย่างเป็นรูปธรรม และรายงานผลการดำเนินงานต่อสาธารณชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ตัวชี้วัด สองจุดสาม ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการ และการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการ มีกระบวนการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล สามารถสร้างแรงบันดาลใจและความร่วมมือของครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ และรับฟังข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย โดยมีการจัดการนิเทศชั้นเรียนทุกชั้นตลอดปีการศึกษา การนิเทศออนไลน์จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า การส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้ารับการอบรม ตัวชี้วัด สองจุดสี่ แผนงานและการดำเนินงานด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการดำเนินงานตามแผนงานในการพัฒนาความรู้ ทักษะวิชาชีพ การจัดการความเสี่ยงความปลอดภัย และการดูแลคุ้มครองผู้เรียนจากการถูกรังแก และถูกคุกคาม ที่สอดคล้องกับสภาพและบริบท ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายที่เข้ามาให้ความรู้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา และผู้เรียน เช่น กิจกรรมครูแด ให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในการให้ความรู้เรื่องสุขภาพ และให้ความรู้เรื่องยาเสพติด และฉีดวัคซีนให้กับนักเรียน ตัวชี้วัด สองจุดห้า กระบวนการนิเทศ การปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ สถานศึกษามีการนิเทศและประเมินผลการปฏิบัติงาน นำผลการประเมินการปฏิบัติงานไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ และช่วยเหลือแนะนำส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ มีการดำเนินกิจกรรมการนิเทศชั้นเรียนตามปฏิทินการนิเทศ ตัวชี้วัด สองจุดหก การใช้สื่ออุปกรณ์ระบบเทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา สถานศึกษามีระบบเทคโนโลยีที่สนับสนุนการจัดการศึกษา มีการใช้สื่ออุปกรณ์ที่เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมการพัฒนาตนเองของครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยจัดให้มีสมาร์ททีวีเพื่อประโยชน์ในการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัด สองจุดเจ็ด การจัดสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่ ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ สถานศึกษามีอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม พื้นที่สำหรับการทำกิจกรรมการเรียนรู้ สิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียงพอ ปลอดภัยถูกสุขลักษณะ เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ และสนับสนุนการพัฒนาตนเองของผู้เรียน มีมาตรการรักษาความปลอดภัย และดูแลความปลอดภัย โดยมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดและยามรักษาความปลอดภัย ตัวชี้วัด สองจุดแปด สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ สถานศึกษามีการจัดสวัสดิการ โภชนาการที่ดี มีสถานที่รับประทานอาหาร ห้องน้ำถูกสุขลักษณะ จัดสวัสดิภาพสำหรับผู้เรียน ตรวจติดตามเฝ้าระวังสุขภาพ มีแนวทางการป้องกัน การควบคุมการแพร่ระบาดของโรค ติดตามเฝ้าระวัง ป้องกันการเกิดอุบัติภัย ตัวชี้วัด สองจุดเก้า ระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน สถานศึกษามีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบได้แก่ การรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองผู้เรียน การส่งเสริมผู้เรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหา มีกิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน การติดตามนักเรียนที่มีปัญหาให้กลับมาเรียน การส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับโอกาสในการพัฒนาตามความถนัดและความสนใจของตนเอง เช่น กิจกรรมชุมนุม รวมถึงการคัดกรองนักเรียนผ่านระบบคัดกรองนักเรียนยากจน เพื่อให้ได้รับทุนการศึกษา ตัวชี้วัด สองจุดสิบ การเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการศึกษาและพัฒนาผู้เรียน สถานศึกษามีฐานข้อมูล มีการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก สื่อสารให้ความรู้สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการศึกษา และการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียน โดยการมีส่วนร่วมของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ที่เหมาะสม มีการสร้างเครือข่ายสนับสนุนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินการร่วมกัน เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในการเข้ามาพัฒนาโรงเรียน มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนได้ออกแบบหลักสูตรสถานศึกษาที่คำนึงถึงความต้องการ ความสนใจ ความสามารถ และประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนเป็นสำคัญ นอกจากนั้นยังคำนึงถึงความต้องการของชุมชนและท้องถิ่น โดยอาศัยความร่วมมือของทุกฝ่าย ตัวชี้วัด สามจุดหนึ่ง การออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ครูออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง ตัวชี้วัด สามจุดสอง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีการจัดกิจกรรมบูรณาการส่งเสริมเจตคติที่ดีตามความต้องการ ความถนัด และความสนใจของผู้เรียน สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน โดยยึดหลักผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูทำหน้าที่คอยส่งเสริมผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำด้วยตนเอง มีกิจกรรมที่หลากหลาย ผู้เรียนสนุกสนานเรียนด้วยความสุขกระตือรือร้นในการทำกิจกรรม ตัวชี้วัด สามจุดสาม ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลายอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีระบบสารสนเทศเพื่อกำกับติดตาม วัดและประเมินผล การเรียนรู้ของผู้เรียน เพื่อสะท้อนคุณภาพของผู้เรียนและพัฒนาให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน